ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์หรือ LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์ทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นกล่องสกินสุดว้าวนั่นเองกล่องละ 3 คูปองเท่านั้นนะครับลุ้นรับสกินนะครับผมมีทั้งหมด 5 สกินด้วยกันเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปสุ่มกล่องนี้กันเดี๋ยวเราไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับสกินแรกนะครับผมเป็นสกิน S Dreamer ของ Florentino นะครับสกินนี้ ก็เป็นสกินที่ค่อนข้าง rare เลยนะครับ นี่ยังสวยสกินละ 1,200 คูปอง สกินที่ 2 เป็นสกินของวูคองนะครับเป็นสกินระดับ ultimate นั่นเอง ก็ถือว่าสวยงามเลย สกินที่ 3 เป็นสกิน ultimate ของลอเรียลนะครับสกินนี้ สกินที่ 4 เป็นสกินสงกรานต์ของทูเลนนะครับสกินนี้ และสกินสุดท้ายนะครับเป็นสกินของคาเฟนี่นะครับเป็นสกิน ultimate นี่ก็เป็น 5 สกินทั้งหมดนะครับที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเองรวมไปถึงมีโอกาสได้รับพวกเกลือนะครับอย่างเช่นชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วนสกินแล้วก็เพชรด้วยนะครับผมก็สำหรับกล่องนี้นะครับเราจะมีโอกาสได้รับสกินถาวรอยู่ที่ 0.25% เท่านั้นชิ้นส่วนฮีโร่หรือว่าสกิน 40% แล้วก็เพชรอยู่ที่ 59.75% นั่นเอง ก็กิจกรรมนี้หรือว่ากล่องนี้นะครับจะอยู่ที่กล่องละ 3 คูปองซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวสุ่มทั้งหมด 30 กล่องด้วยกันมาดูกันว่า 30 กล่องของเราเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับอะไรบ้างเนาะ มาไม่รอช้าผมก็ทำการสุ่มเลยนะครับสุ่มครั้งแรกผมสุ่มทีเดียวแบบ10 กล่องรวดเลยจัดไป10 กล่องรวดนะครับเราจะได้อะไรบ้างมาดูกัน ได้เพชรมา 90 นะครับชิ้นส่วนฮีโร่มา 1 แล้วก็ชิ้นส่วนสกินมา 3 เนาะต่อไปนะครับผมจะลองสุ่มทีละ 5 กล่องนะครับ 5 กล่องครั้งที่ 1 มาลุ้นกันดูว่าเราจะได้อะไร ได้ชิ้นส่วนสกินมา 2 แล้วก็เพชรมา 50 นะครับ 5 กล่องครั้งที่ 2 สกินจะออกหรือเปล่านะครับ ครั้งที่ 2 ได้เพชรมา 50 ล้วนเลยเนาะ สุ่ม 5 กล่องครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3 ได้อะไร โอ้โห ได้เพชรมา 90 เลยนะครับผม แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับ สุ่ม 5 กล่องครั้งที่ 4 ครั้งนี้ก็จะครบ 30 กล่องพอดี ครั้งสุดท้าย ฮึบ ได้เพชรมา2เอ้ย ได้เพชรมา 30 นะครับ ชิ้นส่วนฮีโร่มา 2 แล้วก็ชิ้นส่วน skin มา 1 นะครับ เอาเป็นว่าเปิดกล่อง skin สุดว้าวไปทั้งหมด 30 กล่องก็ skin ไม่ออกนะครับ เพราะว่า rate มันค่อนข้างต่ำเนาะอยู่ที่ 0.25% เท่านั้น ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับการเปิดกล่อง skin สุดว้าวนะครับกล่องละ 3 คูปอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกัน ผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์ด้วย บริการเติมเกมราคาคุ้มค่า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ